ครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับยินดีรับสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนสิครับข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ คดีแบะแบะภาคพิสดารนะครับไม่ชลวันนะครับได้ออกมาโพสต์แล้วกดไลค์กดไลค์ไป กดไลค์กดแชร์ไปสิครับโอ้โหยาวเหยียดเลยกูงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วใครเข้ามาฝากกดไลค์ไปครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับทีแรกครับทีแรกครับนะ คดีแพ้ภาคพิสดารนิ่งเฉยทำกับเท่ากับยอมรับ จำหลักนี้ไว้นะ ต้องเข้าใจก่อนการนิ่งเฉยในคดีอาญา กับการนิ่งเฉยในคดีแพ่งต่างกันคนละชั้นคนละขั้ว คดีแพ้เป็นคดีแพ่งมโนสาเลทุนทรัพย์ไม่เกิน สามแสน หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ในอาญานิ่งเฉยเท่ากับปฏิเสธหรือไม่ยอมรับ แต่ในแพ่งนิ่งเฉยเท่ากับยอมรับและถือว่าไม่สู้ ไหลฟ้องไหลฟ้องเดิมไปว่าเขียวนะครับผิดสัญญาซื้อขายแพะ ไม่จ่ายหนี้แพะขอศาลให้จ่ายเต็มจำนวนพร้อมดอกเบี้ย ดำให้การว่าไม่ได้ผิดสัญญาซื้อขายแพะและฟ้อง ฟ้องแย้งกลับไปว่าแพะดังกล่าว ไหลนำมาฝากเลี้ยงและเลี้ยงค่าและเรียกค่า อาหารฝากเลี้ยงเป็นเงินแสนเศษ ชั้นต้นพิพากษายกฟ้องเมื่อวันที่จุดๆยกฟ้องทักยกทั้งฟ้องเดิมและยกทั้งฟ้องแย้ง แปลว่าไม่มีใครแพ้ชนะ เสมอกันทั้งคู่ ไหลไม่ได้ค่าตัวแพะและเขียวไม่ได้ค่าเลี้ยงดูแพะ คดีเลยกลับมาอยู่ในจุดเริ่มต้น ไม่มีใครเปรียบ เสียเปรียบ ใครไม่พอใจชั้นต้นมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้ทั้งคู่ ถึงนักกฎหมายเริ่มวัดกันตรงนี้แหละ อย่างที่เขียนไปคดีนี้เป็นคดีฟ้องซ้อนฟ้องไปในคดีเดียว โจทก์ฟ้องจำเลยขณะเดียวกันจำเลยก็ฟ้องโจทก์เช่นกัน ศาลจึงต้องพิจารณาทั้งสองมุมมอง ว่าเป็นการผิดสัญญา ว่าเป็นการผิดสัญญาการซื้อขายหรือไม่ หรือเป็นการผิดสัญญาฝากเลี้ยงหรือไม่ เวลาผ่านไปสามเดือน หลังชั้นต้นตัดสิน ไหลซุ่มขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์ แล้วให้ทนายไปยื่นฟ้องอุทธรณ์ฟ้องเดิมต่อศาลวันที่ยี่สิบห้า ส่วนนางดำเขียวได้รับสำนวนฟ้องอุทธรณ์ของไหลวันที่ยี่สิบเก้า สองห้าหก สองห้าหกจุดจุดจุด และ พี่โล้น จึงได้ไลฟ์สด ในทำนองว่าคิดว่าจะไม่มีการอุทธรณ์ แล้วนะเนี่ย เห็นหายไป แสดงว่าไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจติดตามคดีนี้เท่าที่ควร คิดว่าจบแล้วจึงแก้เกี้ยวด้วยการยื่น แก้อุทธรณ์ ของฟ้องเดิมโดยที่ไม่พูดถึงเรื่องอุทธรณ์ฟ้องแย้ง ของตัวเองเลยวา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 ย จากนั้นดำจึง ได้โอนเงินตามสลิป นี้ไปให้พี่โล้นวันเดียวกัน จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นจุดจุดจุด คาดว่าน่าจะเป็นค่าเขียนแก้อุทธรณ์ฟ้องเดิมนั่นไงผมเดาไว้ไม่มีผิดใช่ไหมเป๊ะ โอ้ยขาหมูดาวไม่เพะไอ้เงินไอ้เงินหมื่นฟ้าเนี่ยเป็นเงินนี่ ค่าฟ้องเดิมของแป้ง ไม่เกี่ยวกับการอุทธรณ์ฟ้องแย้ง มันไม่เกี่ยวกันนะครับที่ครับนะเออไม่เกี่ยวกันนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับนะ วันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกือบเจ็ดเดือน ก็ไม่มีการอุทธรณ์ฟ้องแย้งของ ดำเข้าสู่สำนวน ศาลอุทธรณ์จงมีคำ พิพากษาออกมาว่ากับคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้จำเลย ชดใช้ภาระหนี้สินจากการขายแพะให้กับโจทก์ เต็มตามฟ้องพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายกำหนด แฮชแท็ก ทำไมศาลอุทธรณ์ถึงตัดสินแบบกลับหน้ามือเป็นหลังมือ เหตุผลหลักคือในชั้นต้นสู้สองมุมต่างคนต่างกล่าวหา ชั้นต้นมองว่าหลักฐานยังน่าสงสัยกันทั้งคู่ไม่แน่ใจว่าเป็นการซื้อขายหรือฝากเลี้ยงกันแน่ แต่เมื่อสำนวนคดีถึงศาลอุทธรณ์กลับเหลือแค่ประเด็นเดียวที่ต้องพิจารณาว่ามีการผิดสัญญาซื้อขายหรือไม่ แค่นั้นเพราะไหลอุทธรณ์ฟ้องเดียวฝ่ายเดียว ดำเขียวแก้อุทธรณ์ฟ้องเดิมเท่านั้นโอ้โห อ่อนหัด พี่โลนกับดำเขียวพลาดอย่างแรงที่ไม่ยื่นอุทธรณ์ ฮัลโหล มาต่อสิครับนะแต่เมื่อสำนวนคดีถึงศาลอุทธรณ์กลับเหลือแค่ประเด็นเดียวที่ต้องพิจารณา มีการผิดสัญญา ซื้อขายหรือไม่แค่นั้นเพราะไหลอุทธรณ์ฟ้องเดิมฝ่ายเดียว ดำเขียวแก้อุทธรณ์ฟ้องเดิมเท่านั้น นะครับส่วนพี่โล้นกับดำเขียวนะครับในทางเรื่องนี้พลาดอย่างแรงที่ไม่ยื่นอุทธรณ์ ฟ้องแย้งของตัวเองในเรื่องการฝากเลี้ยง ทำให้ไม่ก่อให้เกิดประเด็นที่ทำให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาว่าแพะดังกล่าวเป็นการฝากเลี้ยง คดีจึงปิดประตู ตุยฝั่งเดียวเองโต้แย้งไม่ได้อีกต่อไปยุติในประเด็นนี้โอ้โหเรียบร้อยครับยุติแล้ว และประกอบกับทนายโจทก์ลงนะครับเขียนฟ้องอุทธรณ์หลัก ได้ค่อนข้างดี ทำให้ศาลอุทธรณ์เชื่อได้ว่าการส่งมอบ แพะตามคลิปหลักฐาน นั้นเป็นการสละสิทธิ์ ในทรัพย์นั้นไปแล้วการซื้อขายนั้นเสร็จสมบูรณ์ แล้วแม้จะยังไม่มีการชำระเงินแต่นั้นก็คือการผิดทางสัญญาแพ่ง ไปเรียบร้อยเพราะการไม่ยื่นอุทธรณ์ ฟ้องแย้งของตัวเองคือ การนั่งเฉยและการนิ่งเฉย ในทางแพ่ง เท่ากับเป็นการยอมรับพอยอมรับว่าไม่ได้มีการฝากเลี้ยงเกิดขึ้นจริงเท่าก็เท่ากับเหลือแค่ผิดสัญญาซื้อขายจริงหรือไม่เหมือนกับขึ้นชกมวยแล้วยอมให้ฝ่ายตรงข้ามรวมหมัดใส่ตัวเองทำทำได้แค่ป้องกัน ไม่มีอาวุธสวนกลับเลยแม้แต่หมัดเดียวผลคดีจึง เจ๊งกับเจ้า และที่เสียหายหนักมากที่สุดคือการที่ยกที่สองไม่ใส่อาวุธตัวเองขึ้นไปเลยทำได้แค่ป้องกันผลของยกที่สองนอกจากแพ้ยับเยินแล้วถ้าคิดจะต่อไปยกที่สามยิ่งตียิ่งตีตนยิ่งฝ่าเพราะ ต้องผ่านด่านเหล่านี้ไปให้ได้ก่อนถ้าจะไปฎีกาด้านที่หนึ่งด่านที่หนึ่งอันนี้ผ่านแล้วคดีมีทุนทรัพย์เกินฝ่าห้าหมื่นได้สองดำเขียวต้องเขียนคำร้องขออนุญาตฎีกาต่อศาลพร้อมกับคำฟ้องฎีกาให้ศาลไปพร้อมกันว่าจะฎีกาประเด็นไหนศาลจะอนุญาตไหมอีกเรื่องด้านที่สามแม้ศาลจะอนุญาตให้ฎีกาได้แต่เมื่อข้อเท็จจริงในคดีนี้คงเหลือแค่ฟ้องเดิมคือเรื่องผิดสัญญาการซื้อขายหรือไม่ไม่เหลือเรื่องการฝากเลี้ยงและทำให้ฎีกาของดำเขียนไปในแนวฎีกา ในปัญหาของกฎหมายเท่านั้นว่าดุลพินิจของศาลอุทธรณ์ที่ตัดสินมาผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนในข้อกฎหมายอย่างไร ซึ่งต้องใช้นักกฎหมายที่ประสบการณ์สูงแต่ตีให้แตกในประเด็นนี้เท่านั้น เรามารอชมว่าคดีนี้จะสิ้นสุดแค่ไหนนุช อ่าเขียวจะฎีกาไม่ได้หรือฎีกาได้แต่ออกหัวออกก้อยต่อไป <coughs> คดีนี้สอนให้รู้ว่ามีสิทธิ์จงใช้สิทธิ์ ถ้าไม่ใช้สิทธิ์เท่ากับสละสิทธิ์และการนิ่งเฉยในคดีแพ่งคือ ยอมรับผลถ้าไม่ยอมรับไม่เห็นด้วยต้องโต้แย้ง หรือคัดค้านเท่านั้น ไม่งั้น นะครับ ไม่งั้นเสียมากกว่าที่เราคิดหลายเท่า โอ้โห เอฟ ซี ครับ โอ้โห เอาจริงเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน มันน้อยมากนะถ้าเทียบกับการจ้างทนายฟาร์ม ค่าธรรมเนียมศาลค่าเดินทางไปศาลและค่าอื่นๆทั้งสองฝ่ายจ่ายไปแล้วเกินทั้งคู่ เอาจริงนะถ้าดำเขียวยอมจ่ายยอมจบ อย่างน้อยก็เอาแพะมันไปจริง และสุดท้ายก็ไม่คืนแพะให้มัน นะครับ อ้างตุยอ้างขายสารพัดจะอ้างให้มัน ให้มันหมื่นหนึ่งก้อนแรก แถมเบียร์สักลังหนึ่งไหลมันก็ยอมแล้ว ที่เหลือตกลงกันจ่ายเป็นงวดละห้าพันทุกเดือนมันก็ยอมถอนฟ้องแล้วไปเชื่อ เอฟ ซี ที่แช่งยุช่างยุให้สู้พร้อมจ่ายหลังบ้านนับวันยิ่งพากันลงเหวเอาของมันมาจริงไม่คืนของมันก็ใช้เงินมันบ้างก็พอแล้ว ไล่ยาวเองต้องรับแรงกระแทกเองนะ ถ้าฎีกาไม่ได้หรือฎีกาไปแล้วแพ้อีก ท่องไว้จะโดนอายัดทรัพย์บังคับคดี รถสิบประตูบ้านที่ดินสร้างใหม่มีโฉนดระวังไว้ด้วย และเรื่องเบิกความเท็จให้การเท็จอีก พูดอะไรไว้ในศาลไม่ต้องกลับความจริง และความเท็จนั้นข้อข้อสำคัญในคดี จากคดีแบ๊ะแบ๊ะแพ่งจากลากไปต่อเป็นคดีอาญาคุกห้าปีเลยนะมันคุ้มไหมคิดบ้างถ้ายังมีสมองอยู่นะครับนิทานให้ครับนิทานนะครับโอ้โหเกิดเรื่องใหญ่เกิดเรื่องใหญ่